วางทางกูไว้วะ ป๊อมึง
<laughs> ไม่รู้ตัวไหนตัวจริงจะโผล่มาเงี้ย
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ใครวะคะเนี่ย
ไปกันเถอะเจ้าหนุ่มน้อย
วิธีโล่งมากเลยฮัลโหล เพื่อนแม่งแว้นไปแล้ว แว้นเลย
อุ้ย อุ้ย
เพื่อนแว้นติดตลอดไปแล้ว
อุ้ยตัวปืน ตัวปืน
วงแตก
ตัวปืน ตัวใครตัวมัน
ถอนเทมหนึ่ง อุ้ยตาย
ลั่น
บ๊ายบายไปละ
ลั่น
ล่อไปไกลๆบ้านดี
ไกลแล้วนี่จะไกลเท่าไหร่ครับ
ไปก็แย่แล้วค่ะไกลตรงไหนวะเนี่ย โหมันกลับมาบ้านเลยอ่ะ
ไปปั่นเครื่องอื่นเลย
เฮ้ยเพื่อนเรารอมา เราขอโทษ เราจะปั่นต่อเองปั่นตรงบ้านหน่อย
ได้ มาแล้วกลับมาแล้ว I come to help you เรียบร้อย
มันเล่นยิงเอาเลยอ่ะ
ยิงรัวจังอะ
เพื่อนจุกอยู่
ใครจุก ใครจุก ถามก่อนใครจุก ไปแล้ว
วิคนรักอนามัย
ยังไงครับ
ลานเราจ้า ไปอยู่หลังจ้า
ก็เสร็จแล้วนี่
มัน
แล้วก็จะเสร็จอีกหนึ่งเครื่อง อุ้ยเพื่อนโดนแล้ว
วางยา
เพื่อนล้มแล้ว
เสียง แปลว่าเราแก่นะเนี่ย
ยังไงคะ
เสียงเขาหนุ่มกว่า
อ้า
แต่เสียงเรานี่แบบ
อ่า เฮ้ยผู้หญิงเขาไม่แม็กยังไม่ได้แก่แม็กยังเป็นวัยรุ่นอยู่อะเพียงแค่แบบ เกเรเด็กเกเร
เสียใจเอ้ยเสียใจอะไร เมกไม่มีคนค่ะ
อย่าแคมป์สิเพื่อน
นะ
เฮ้ย
ถ้ามีบอลทันนี่คือแคมป์ก็ไม่อยู่หรอก
เอ้ยเอา แบบใดนะ
ช่วยดี
แม็ก ไม่อย่าเพิ่งรีบฆ่าอย่าเพิ่งรีบไปช่วยเลยคือตอนเนี้ย ผีมันแคมป์อยู่อะ ถ้าไปช่วยเท่ากับฆ่าตัวตายอะเท่ากับฆ่าเพื่อนอะ
อืม แป๊บนะ แต่ว่าช่วยด้วย จะ stage 2แล้ว ช่วยได้นะแม็ก ไม่ใช่แม็กมันคือเนีย
กลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
จ้าเน่
ลั่นนิง
ผ่านสิ
ลั่นนิง เย่เอา perk ดีไว้มาดีจริงๆ
มันจะเอาให้ได้อะ
เครื่องสุดท้ายแล้ว สู้ๆ เอาก่อนนะเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเสร็จดีกว่า
อุ้มเสร็จก่อนเหรอ
อย่าเพิ่ง
ไปช่วยเสร็จก่อนแล้วค่อย
ทำเสร็จมันมีเนี่ยนะ
อ่ะพร้อมแล้วบอก
ช่วย
หาหลุมเลยนะเสร็จแล้ว
อ๋อเราช่วยได้นะเออช่วยช่วย
ฮิวฮิวฮิว
เพื่อนโดนเพื่อนโดน
อ้าใครดู <laughs> เสียงไหม
ช่วยก่อนไหมอ่ะ ช่วยก่อนไหม
ปั่นเลยก็ได้นะ
พอป่านเสร็จเลยช่วยก่อน
ปั่นเสร็จเลยหาหลุมเลยก็ได้ หาหลุมเจอเสร็จแล้วอย่าเพิ่งเปิดเงี้ยต้อง หลุม
เราช่วยเพื่อน
เอาโชคมาหลุมมันต้องเกิดใกล้เราดิ
ก็ใช่ดิ
หาหลุมก่อน
มาดิมาดิมาดิ
เพื่อนโดนแขวนแล้ว
เราช่วยอยู่ วิน่าเกลียดอ่ะน่าเกลียดอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยหาไปแล้วไปแล้ว
ใช่เหรอใช่เหรอ
น่าเกลียดนะ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้
เปิดประตูเปิดประตูเนี่ย
เปิดประตูเปิดประตู บอกเพื่อนอยู่บอกเพื่อนอยู่รักเพื่อนมากมากตอนนี้รักเพื่อน เออ ไม่เป็นไรไม่ต้องอุ้มหาโทเทมไฟไหมดีกว่า นะ
โอ้โหโถที่ไฟอยู่ไหนเดี๋ยวเพื่อน <laughs>
อ้าวมีลูกเองไหมอ่ะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ถามตัวเอง
เพื่อนจะ ถามเฮ้ยหลุมเจอแล้ว
ไม่ไหนหลุม
อยู่กับพี่ปิ้ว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  ปิ้วปิ้ว
ได้หรอได้หรอ
คานมาคานมา เอา
ไปแล้วจ้า
มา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 เร็วมาเร็วเพื่อนจะติดสุดท้ายแล้ว
ไหนอ่ะ
ทางนี้ทางบ้านทางบ้าน
ไม
เปิดไงอ่ะ
่
ขอโทษนะ เราไม่ตั้งใจ โอ้ จีจีนะ
มันยังจะหันหน้ามาไปใช้วิ่งต่อไปก็แล้ว
Later.
สวัสดีที่รัก เจอกันอีกแล้วนะเรานี่ อุ้ย วิ่งเถอะ โทเทม
สวัสดีผ้าเหลือง นี่วางเลย
โอ้พี่พลาดเอง อ้า4 นาทีข้าล้มแล้วเหรอเนี่ย
เครื่องยังไม่เสร็จสักเครื่องเลย
<laughs> รวดเร็วทันใจ
ดู
ใครเอาตะขออยู่ใกล้ใกล้กันเนี่ย
น้องไก่
ใกล้มากเลย <laughs> หรือพี่ผิดเอง ผีเวลสูงอยู่นะ เพราะว่าดูนางน่าจุติไอ้ตัวนี้มาเยอะแล้วเพราะว่าเลือดเต็มตัวเลย
ไม่ใช่คนเก่าหรือเปล่า
คนเก่าต้องปืนแล้วนั่นนะ
เครื่องยังไม่เสร็จสักเครื่องเลย โอ้ ไปเครื่องนนดีกว่าโอ้
ห้องวีเลย
ใครช่วยได้คะเนี่ย
เดี๋ยวไปสละชีวิตเอง
ฮ่าสละชีวิตวาซาน
ทำไมไม่ไล่
เฮ้
ก็ไล่น้องมาดิ
โดนไล่แล้ว ช่วยได้ช่วยได้
ฉีกไปใกล้
ฉีกแล้วฉีกแล้วฉีกไกลๆแล้ว ฉีกไกลแล้วจ้า
ๆอือหือ
เอ้า
ดีนะไม่เลื่อย
มันไล่น้องอ่ะน้องจะล่อไปใต้ดินแล้วอ๋อฮะ
อย่า อย่า
เออไม้ไม้มาเฮลมี ไม่ทันหรอกอะขนาดนะ ใครบอกตะขอไก่กันวะ
ใครเอาตะขอไกลอยากรู้นี่ใกล้กันชิบหายเลย
<chuckles>
ออกไป
ทำไมเครื่องเพิ่งเสร็จเครื่องเดียวอะ รู้สึกชีวิตนี้แบบ อืม สวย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 
อุ๊ย อุ๊ยตายจัง อ่ะไม่อุ้มซะงั้นไปไหนแล้วล่ะ
สักเครื่องนี้เพื่อนสักเครื่อง สักเครื่อง
ที่มันอ่อนเกินไป
จะรีบไปไหนเครื่องยังไม่เสร็จเลยเอาเสร็จแล้ว แต่ละคน
แต่ละคนดูรัก
มีใครไปช่วยไหม
เอื้อ
นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ มาดูดูใครจะไปช่วย จริงด้วยมันกะถูกด้วยอะเล่นเป็นจริงๆคนนี้ โอ้มี borrow time
I have borrow time I know จะฉีกไปแบบไกลลูกหูลูกตาเลย ใช่สี่นาทีล้มอ่ะ ปั่นดีกว่า
ไหน
ปั่นอยู่บน
น้องอยู่นอกบ้านอยู่นอกบ้านเนี่ยวิ่งออกมาเออ
ฮะ
อยู่ด้านนอกทาง นั่นแหละนั่นแหละ หลังหลัง หลังแล้วก็เลี้ยวซ้าย คือมาอีกทางหนึ่งอะเอออ้อมบ้านนั่นแหละเอออ้อมมาอ้อมมาเออ
ออกมาก็แล้วนะ
ปัดตรงนั้นก็ได้
โอเค
เนี่ยเสร็จละ
อาเฮือ
โหมันแว้นแบบเงี้ยเงี้ยเงี้ย
พี่จะไม่ยอมตายอีกครั้ง พี่จะช่วยทุกคน
แต่เดี๋ยวน้องไปช่วยเอง
ได้
การเครื่องเต็มละ
ได้เลยได้เลย ได้เลยได้เลย ไปเลยไปเลย
ได้1,500
ไปเลยไปเลย
มันมาแล้ว หวัด หวัดดี แล้วเจอกันอีกแล้ว ว้าวเขาหนีกับเพื่อน
What What
เออมีการยืนนิ่ง ฮิวฮิว
อ้าวไม่อุ้มอ่ะ
ยังเดี๋ยวอุ้ม เดี๋ยวก็อุ้ม ถ้าไม่อุ้มน้องก็วิ่ง
ใจะเย็นให้ผีออกรัศมีก่อนก็ได้มั้ง
อุ้มแล้ว ปั่นหน่อยเพื่อนปั่น
ปั่นเลยเพื่อนปั่นเลย
เป็นไหนเนี่ยเรา
น้อง stage แรกนี่
เอ้า ไม่อุ้ม
เอ้า
เออไม่อุ้มแต่เออคือ เออคือ
โอ้ไม่
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห ร้อง ร้องเลย โอ้โหกะโหลกแตกเลยเห็นภาพเลย
เออ
เห็นภาพเลย รู้เลยว่าลายที่สองคือใคร
กุญแจกับน้องกุญแจกับน้อง
เดี๋ยวแผนที่นี่ล่ะ ออกมาทำไมวะเนี่ย
ช่างแม่ง
เอาไงวะเนี่ยโอ้ตายแล้ว
เอากุญแจ
เอากุญแจก็ได้ศพอยู่ไหนเอ่ย ศพอยู่ไหนเอ่ย
อยู่แถวนี้นี่
เฮ้ย อุ้ยโอ้โหกะโหลกร้าวเลย
นี่ไง
ขอโทษนะ ฉันไม่สามารถ ฉันจะพยายาม เออ เออ ไม่ โมลีหรือเปล่า
หา
ไปแล้วฉีกเป็นทางตรงไป ไม่ไล่ซะงั้น เราจะต้องปั่นเครื่องเดิมให้ได้นั่นคือภารกิจของเรา อันนี้คือถ้าเหลือหนึ่งเครื่องนี่หลุมเกิดแล้วใช่ไหม หรือเปล่าหรือต้องตายอีกคน
เอาต้องต่อยอย่างคนก็ได้
เออไปลาก่อนคุณแจทางนั้นนะ ทุบเครื่องแรงจังเลย <laughs> โดนจนได้ ไม่เพื่อนตายแล้ว ทำไงดีทำไงดี ทำไงดีครับบอกผมที
ห้าลูก ตายหนึ่งแล้วเหลือสอง
เฮ้ย
เรียกเพื่อนดิ
เออ
เดี๋ยวเพื่อนนะ
เพื่อนอยู่ไหน
เพื่อนหลบในตู้
อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยไปนะ
เพื่อนหลบในตู้อยู่
ไปนะ
ไปเลย
ขอโทษเพื่อน
เพื่อนบอกเอ๊ะกูงงเลย เพื่อนงงเลย เพื่อนอะไร
งง
ฮะมึงทิ้งกูงี้เลยเหรอ
เพื่อนแบบอ่ะมึงเจอแล้วเหรอ จีจีครับ
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely.